ไข่น้ำครับ นำไข่ไก่มาตอกออกจากเปลือกนะครับ สองใบนะครับวันนี้ ไข่ไก่นะครับ คนครับ คน คนไข่ ไข่ขาวและไข่แดงให้แตกเข้ากันนะครับ เตรียมผักชีนะครับผม รากผักชี นำน้ำมันพืชลงกระทะนะครับผม นำไข่ที่เราตีครับผม ลงเจียวในกระทะนะครับ ให้เกรียมเพื่อความหอมนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับผม เจียวให้เกรียมนะครับ แล้วใช้ตะหลิวครับผม บี้บี้บี้เป็นชิ้นนะครับ รากผักชีที่เตรียมไว้ลงไปเลยครับผม เติมน้ำลงไปนะครับผม ผงปรุงรสนะครับผม โรยกระเทียมเจียว ผักชี พริกไทยป่นนะครับ
เสร็จแล้วไข่น้ำหอมๆ ครับผม น่าไปเททิ้ง จะอื้อ น่ารับประทานนะครับ น่าเอาไว้รับประทานดีกว่านะครับ ไข่น้ำสักชามไหมครับ